สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ขุดเหมืองเหมือนเคยนะครับ <coughs> ขุดเหมืองเพื่อที่จะเอาไปทำเบ็ดนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ61 61เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ก่อนนะ ของรูปหัวใจเนี่ย นี่ครับ ได้นี่ไปแล้ว โอ้โหเนี่ย อันนี้ผมไม่จำเป็นต้องคราฟข้าวไปแล้วเนี่ย กินจากนี้ก็เต็มหลอดแล้วเห็นไหม โอเคกาแฟมีกาแฟมีกล้วย ขุดเหมืองต่อไปครับ ตอนนี้ได้62เก็บให้ครบ100นะครับ 63 65ครับ65ทำให้ครบ100เลยแล้วก็เอาไป สร้างหลังนี้เจคอบ ใคร ใครคือเจคอบ <coughs> ใครคือเจคอบไม่รู้68ใช่ ตอนนี้มีคนออนอยู่กี่คน6คน ใครอยากมาเล่นก็นี่นะครับ อันนี้เบอร์ผมนะ ตอง2444โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปขุดเหมืองก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคนครับ